สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับคนดวงดีมีโชคประจำวันที่ 16 ธันวาคมนะคะก่อนที่เราจะมาลุ้นกันค่ะว่าใครจะเป็น 3 ลำดับของคนดวงดีมีโชคของอาจารย์รักษ์เนี่ยอาจารย์รักษ์ก็ขอกำลังใจจากทุกท่านนะคะส่งหัวใจให้กับอาจารย์รักษ์สักนิดนึงกดแชร์ให้กับอาจารย์รักษ์ด้วยนะคะกดกันหรือยังกดกันแล้วเนาะเมื่อกดกันแล้วมาลุ้นกันเลยค่ะว่าในวันที่ 16 ธันวาคมใครจะเป็น1ใน 3 ของคนดวงดีมีโชคของอาจารย์รักษ์นะคะสำหรับคนดวงดีมีโชคลำดับที่1นะคะอาจารย์รักษ์ยกให้เลยค่ะคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรียกว่าดวงเฮงนะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของการเงินทองที่วิ่งเข้ามาหาเราช่วงนี้ค่ะมือขึ้นจะหยิบจะจับอะไรนะคะก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยอยากเฮงเร็วกว่านี้ไหมถ้าอยากเฮงเร็วกว่านี้นะคะก็ให้หมั่นทำทานกับคนที่เขายากไร้นะคะหรือคนจนเนี่ยมีเวลาค่ะก็ให้ไปปล่อยปลาบ้างนะคะโดยเฉพาะปลาหน้าเขียงก็จะทำให้เราอะค่ะมีดวงเฮงดวงปังเร็วขึ้นมากขึ้นนะคะสำหรับลำดับที่2ของคนดวงดีมีโชคอาจารย์รักษ์นะคะยกให้คนที่เกิดวันจันทร์ค่ะเตรียมจับกระเป๋าตังค์ไว้เพื่อรับเงินได้เลยช่วงนี้นะคะกระเป๋าสตางค์จัดไว้ให้สะอาดนะคะแล้วก็หากมีเงินก้นถุงเนี่ยนำเงินก้นถุงเนี่ยมาใส่ไว้ในกระเป๋าด้วยมาเสริมดวงกันให้ปังสักนิดหนึ่งมีเวลานะคะถ้าเราไปได้ไปไหว้พระอย่าลืมทำบุญด้วยการบริจาคค่าน้ำค่าไฟหรือเติมน้ำมันตะเกียงก็จะได้อานิสงส์ให้ร่ำรวยกันอย่างฟุกๆเลยทีเดียวสำหรับลำดับที่3ของคนดวงดีมีโชคนะคะเรียกว่ามีดวงเฮงดวงปังอันนี้ยกให้กับคนที่เกิดวันพุธกลางวันค่ะเรียกว่ามีโอกาสได้ร่ำรวยกันแบบจุกๆกันไปเลยล่ะดวงดีแบบนี้นะคะต้องหมั่นไปกราบไหว้ผู้มีพระคุณไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็ตามนะคะอย่าลืมนะคะไปหาท่านก็อย่าลืมซื้อขนมนมเนยไปฝากท่านด้วยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเราจะทำบุญนะคะก็ให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับอาหารแห้งเช่นข้าวสารเป็นต้นโชคลาภก็จะมาให้เราได้ปลื้มอกปลื้มใจกันแบบสุดๆไปเลยเป็นอย่างไรบ้างคะอาจารย์รักษ์ขอแสดงความยินดีนะคะกับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีวันจันทร์แล้วก็วันพุธอย่าลืมนะคะได้เงินรับทรัพย์รับโชคมาต้องรู้จักการทำทานรู้จักการแบ่งปันเพื่อเป็นการต่อโชคลาภในครั้งต่อไปคนที่อาจารย์รักษ์ไม่ได้พูดถึงนะคะอย่าเพิ่งท้อนะหากเรารู้จักการทำบุญรู้จักการทำทานนะคะทำความดีมีจิตเมตตาให้เป็นประจำเนี่ยผลบุญค่ะก็จะส่งให้คุณเนี่ยมีโชคลาภได้เช่นกันนะคะขอบคุณค่ะทุกกำลังใจที่ส่งรูปหัวใจแล้วก็ได้กดแชร์ให้กับทางรายการแล้วก็อาจารย์รักษ์นะคะสำหรับท่านที่ได้ชมคลิปนี้นะคะอาจารย์รักษ์ก็ขอให้ทุกท่านมีดวงดีรับทรัพย์รับโชคกันทั่วหน้าค่ะมาพบกันใหม่ค่ะในครั้งหน้ากับคนดวงดีมีโชคกับอาจารย์รักษ์ครั้งนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ